สวัสดีค่ะนักเรียนใน EP นี้เราจะมาต่อสังคมวิทยานะคะ ซึ่ง EP ที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องของโครงสร้างสังคม สถาบันทางสังคม แล้วก็บทบาทและสถานภาพนะคะ ทีนี้ EP นี้เนี่ยนะคะเราจะกล่าวถึงเรื่องของการขัดเกลาทางสังคมนะคะ ก็คือการสั่งสอนของบุคคลตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะคะ มันเป็นกระบวนการที่คนเรียนรู้การเป็นสมาชิกของกลุ่มสังคมนะคะ โดยซึมซับบรรทัดฐานและค่านิยมของสังคมนะคะ ไปเป็นของตนเอง นี่คือการขัดเกลาทางสังคมค่ะ ทีนี้การขัดเกลาทางสังคมนั้นมันมีอยู่ มันแบ่งได้ดังต่อไปนี้นะคะ นั่นคือ การขัดเกลาแบบแรกเขาเรียกการขัดเกลาขั้นปฐมภูมิ ก็คือการขัดเกลาทางสังคมที่เกิดขึ้นโดยครอบครัว เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วครอบครัวจะสั่งสอนก่อน หรือขัดเกลาทางสังคมก่อนนะคะ สั่งสอนหรือขัดเกลาทางสังคมก่อนนะคะ อันที่สองคือการขัดเกลาขั้นทุติยภูมิค่ะ ก็คือการขัดเกลาต่อจากครอบครัวนะคะ ด้วยการปฏิสัมพันธ์ติดต่อกับบุคคลอื่นๆในสังคมตัวอย่างเช่น ในโรงเรียนในที่ทำงานนะคะ อันนี้เป็นการขัดเกลาทางสังคมนะคะ ขั้นทุติยภูมิ ฉะนั้นเราจะได้รับการสั่งสอนอย่างเช่น ที่โรงเรียนครูอาจจะสอนให้ประพฤติอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ ที่ทำงานอาจจะสอน มารยาทในการทำงาน มารยาทในการติดต่อกับแขก เพราะฉะนั้นนั่นคือการขัดเกลาทางสังคมทั้งนั้นนะคะ ทีนี้นักเรียนดูว่าวิธีการขัดเกลาทางสังคมล่ะ วิธีการขัดเกลาทางสังคมนั้นอาจขัดเกลาทางตรงก็ได้นะคะ ก็คือการบอกตรงนะคะ เพื่ออย่างเช่นแม่สอนลูกว่าอย่าลักขโมยนะ อย่างนี้คือการบอกตรงๆค่ะนะคะ เป็นการขัดเกลาทางตรงนะคะ อันที่สองเป็นการขัดเกลาทางอ้อม อะไรคือการขัดเกลาทางอ้อม การขัดเกลาทางอ้อมก็คือการขัดเกลาที่ มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ระเบียบวิธีปฏิบัติด้วยการสังเกตนะคะ เลียนแบบ แล้วทำจนเคยชิน อย่างเช่น แม่ไม่ได้สอนหรอกว่าลูกอย่าขโมยของนะ แต่แม่ไม่เคยขโมยของให้เห็น หรือเมื่อเห็นของคนอื่นหายเนี่ยนะคะ แม่ส่งคืนเจ้าของค่ะ อันนี้คือการขัดเกลาทางสังคมค่ะ ทีนี้นักเรียนลองดูคำถามนะคะ คำถามเรื่องของการขัดเกลาทางสังคมเนี่ยนะคะ สถานการณ์ใดที่เป็นกระบวนการขัดเกลาทางสังคมทางอ้อม 1. เด็กชายดำเล่นซ่อนหากับเพื่อนชั้นอนุบาล 3 ข้อ 2 นางสาววารีถูกเพื่อนลงโทษเนื่องจากทุจริตข้อสอบ 3 ปู่และย่าเป็นผู้สอนเด็กชายแดงให้มีสัมมาคารวะ 4 ตำรวจจราจรออกใบสั่งแก่นายทาราข้อหาฝ่าฝืนกฎจราจรอันไหนเป็นการขัดเกลาทางอ้อมเมื่อกี้ครูบอกว่าเป็นการเรียนรู้ระเบียบวิธีด้วยการสังเกตเลียนแบบปฏิบัติจนเคยชินเพราะฉะนั้น มันไม่ได้บอกตรงๆเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นข้อที่1ใช่ไหมเด็กชายดำเล่นซ่อนหากับเพื่อนมันจะรู้ระเบียบกฎเกณฑ์ว่าต้องทำยังไงนะคะส่วนอย่างข้อ3คุณปู่คุณย่าสอนให้มีสัมมาคารวะอันนี้ อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการ ขัดเกลาทางอ้อมก็ได้อาจจะบอกว่าต้องมีสัมมาคารวะนะเป็นการขัดเกลาทางตรงนะคะ ต่อไปค่ะวิธีการที่สังคมถ่ายทอดแบบแผนพฤติกรรมให้สมาชิกประพฤติปฏิบัติแนวเดียวกันเรียกว่าอะไรนะคะวิธีการที่สังคมถ่ายทอดแบบแผนปฏิบัติให้สมาชิกประพฤติปฏิบัติแนวเดียวกันเรียกว่าการ ขัดเกลาทางสังคมค่ะคำตอบจะอยู่ข้อที่3ค่ะทีนี้นักเรียนมาดูต่อนะคะเป็นเรื่องของลักษณะของวัฒนธรรมค่ะว่าวัฒนธรรมเนี่ยนะคะเขามีลักษณะยังไงนะคะวัฒนธรรมครูเคยบอกไปว่ามันเป็นเรื่องที่ สังคมมนุษย์จะต้องมีใช่ไหมคะว่าสังคมมนุษย์เนี่ยเหนือจากสัตว์ตรงที่ว่ามันมีวัฒนธรรมนะคะนั้นคำว่าวัฒนธรรมจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะอันแรกคือจะเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตนะคะเป็นผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็สืบทอดตัวอย่างเช่น แบบแผนในการชีวิตคือเรื่องของการไหว้อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมนะคะว่าถ้าสังคมไทยเจอกันต้องไหว้นะคะมันก็เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตที่สืบต่อกันมานะคะเป็นระยะเวลายาวนานค่ะต่อไปค่ะมันเป็นวิถีชีวิตนะคะอย่างเช่นการดำเนินชีวิตตามแบบบรรพบุรุษนะคะ ตัวอย่างเช่น เรา ประกอบอาชีพเพาะปลูกบรรพบุรุษเราเพาะปลูกเราก็ทำตามค่ะเพาะปลูกเหมือนกับบรรพบุรุษนะคะ อันที่3ค่ะเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้มาอย่างเช่นคนไทยต้องไหว้คนฝรั่งต้องสัมผัสมือก็เป็นการสวัสดีเหมือนกันอันนี้คือ วัฒนธรรมจะเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้มานะคะอันที่4ค่ะวัฒนธรรมจะมีลักษณะเป็นมรดกทางสังคมค่ะก็คือคนส่วนใหญ่จะเห็นว่าสิ่งนี้ดีอย่างเช่นประเพณีสงกรานต์ทำไมคนเห็นว่าดีก็เพราะมันไปรดกันตอนที่เราอากาศร้อนมากๆนะคะเพราะฉะนั้นบอกว่าคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าพอได้รดน้ำแล้วมันเย็น ชื่นใจนะคะทำให้ความรู้สึกอยากจะโกรธเนี่ยมันหายไปนะคะต่อไปค่ะอันที่5ค่ะ <coughs> วัฒนธรรมจะมีเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะตัวอย่างเช่นการแต่งกายค่ะวัฒนธรรมไทยแต่งกายสมัยสุโขทัยก็แบบหนึ่งอยุธยาก็แบบหนึ่งรัตนโกสินทร์ตอนต้นอีกแบบหนึ่งตอนกลางตอนปลายคนละแบบกันหมดเลยนะคะนี่คือลักษณะของวัฒนธรรมค่ะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะทีนี้ต่อไปเป็นคำที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะคำที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เราเคยได้ยินบ่อยครั้งคำแรกคือคำว่าวัฒนธรรมต่อต้านวัฒนธรรมต่อต้านคืออะไรคือวัฒนธรรมที่แปลกกว่าวัฒนธรรมอื่นค่ะตัวอย่างเช่นการแต่งตัวเป็นพัง นะคะฮิปปี้อาจจะเป็นวัฒนธรรมที่แปลกกว่าวัฒนธรรมอื่นนะคะ2ความขัดแย้งทางวัฒนธรรม คำว่าความขัดแย้งทางวัฒนธรรมคืออะไรก็คือวัฒนธรรมจริงกับวัฒนธรรมในอุดมคติมันต่างกันตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมจริงเนี่ยนะคะบอกว่าผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่วัฒนธรรมจริงปรากฏว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งจะยกย่องคนที่มีภรรยาหลายคนค่ะนะคะอย่างเช่นคนขายก๋วยเตี๋ยวเขามีภรรยาได้ เป็นร้านต่างๆตั้งให้ภรรยาจำนวนมากเพราะฉะนั้นทีวีจะเรียกเขามาสัมภาษณ์ไม่เรียกคนที่มีผัวเดียวเมียเดียวมาสัมภาษณ์นะคะไม่ได้เชิญมาสัมภาษณ์นะคะแต่เชิญคนที่สามารถครองใจผู้หญิงทั้ง5คนได้อย่างเนี้ยนะคะนั่นคือคำว่าความขัดแย้งทางวัฒนธรรมค่ะต่อไปความล้าทางวัฒนธรรมค่ะอย่างเช่นมันเป็นวัฒนธรรมที่ล้าหลังอย่างเช่นความเชื่อทางไสยศาสตร์การบูชายัญนี่คือคำว่าความล้าทางวัฒนธรรมนะคะทีนี้เรียนมาดูว่าวิธีในการเลือกรับวัฒนธรรมสากลวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยนะคะวัฒนธรรมไทยเราเองจะมีลักษณะที่มาจากอะไรบ้างเนี่ยนะคะเราจะ ศึกษากันใน EP ถัดไปนะคะทีนี้วัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยทุกวันนี้นะคะเรารับวัฒนธรรมสากลมาด้วยแต่ การที่เราจะรับวัฒนธรรมสากลมานั้นนะคะเรามีวิธีเลือกรับวัฒนธรรมสากลดังต่อไปนี้นะคะก็คือการเลือกรับโดยเลือกรับวัฒนธรรมที่เป็นประโยชน์ค่ะตัวอย่างเช่นในสมัยที่เรา มีการ ล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกเนี่ยนะคะเราได้รับเอาการฝึกทหารแบบตะวันตกมาใช้รับเอาระบบกฎหมายระบบศาลจากตะวันตกมาใช้รับเอาระบบการเงินการคลังจากตะวันตกมาใช้แสดงว่าเราเลือกรับวัฒนธรรมที่มันเป็นประโยชน์ค่ะอีกอันหนึ่งคือเลือกรับวัฒนธรรมที่นำมาใช้ปรับให้เหมาะสมกับชีวิตของคนไทย มันจึงดูเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตของคนไทยนะคะ อย่างเช่นประเพณีการเกิด ประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ ประเพณีการแต่งงานการตายนะคะ อันนี้เรารับวัฒนธรรมจากของพวกพราหมณ์ฮินดูนะคะ จนมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมเดียวกันนะคะ การบูชาบรรพบุรุษ หรือการรับลัทธิขงจื้อมาเราไม่รู้สึกเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมาะสมกับชีวิตของคนไทย เพราะฉะนั้นการเลือกรับวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นวัฒนธรรมสากลเราจะเลือกโดยใช้เกณฑ์ทั้งสองเกณฑ์นี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูคำถามนะคะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะไม่ใช่สัญลักษณ์แสดงถึงความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรม ข้อ 1 ถนนเป็นวิถีทางที่คนในสังคมยึดถือปฏิบัติ ข้อ 2 กระจกเป็นสิ่งสะท้อนเอกลักษณ์เฉพาะของสังคม 3 เป็นเบ้าหลอมเป็นเครื่องมือสำหรับอบรมขัดเกลาสมาชิกของสังคม 4 เป็นกำแพงเป็นขอบเขตที่ช่วยในการจำแนกความแตกต่างของกลุ่ม 5 สะพานเป็นสิ่งช่วยให้เกิดการส่งต่อและเชื่อมโยงแนวปฏิบัติระหว่างรุ่น คือข้อใดไม่ใช่ สัญลักษณ์แสดงความหมายของวัฒนธรรมนะคะ ก็น่าจะเป็นข้ออะไรคะ น่าจะเป็นข้อที่ 4 ใช่ไหมคะ เป็นกำแพง ที่ช่วยในการจำแนกความแตกต่างของกลุ่ม อันนี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ของวัฒนธรรมนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับอัตลักษณ์และการอยู่ร่วมกันในสังคมแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรม ข้อ 1 บอกว่าบุคคลควรตระหนักในสิทธิทางวัฒนธรรมของผู้ที่มาจากพื้นเพทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน 2 บุคคลควรรักษาเอกลักษณ์ของตนไว้ แม้จะอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม 3. บุคคลควรละทิ้งอัตลักษณ์ที่มีติดตัวเพื่อการหลอมรวมทางวัฒนธรรมให้เกิดความเป็นเอกภาพ 4. บุคคลควรให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เพื่อการสื่อสารและการอยู่ร่วมกันระหว่างผู้ที่มีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกัน 5. บุคคลควรให้คุณค่ากับการยอมรับความแตกต่างและเคารพความหลากหลายเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ข้อนี้เขาถามว่าไม่ถูกต้องเกี่ยวกับอัตลักษณ์และการอยู่ร่วมกันในสังคมแห่งความหลากหลายน่าจะเป็นข้ออะไรคะ น่าจะเป็นข้อ 3 นะคะ บุคคลควรละทิ้งอัตลักษณ์ก็ไม่ควรละทิ้งแต่เอาล้อมเข้าเป็นวัฒนธรรมเดียวกันค่ะคำตอบน่าจะเป็นข้อที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะข้อใดกล่าวถึงวัฒนธรรมไม่ถูกต้องเป็นสิ่งสะท้อนความคิดความเชื่อของคนในสังคมหนึ่งๆ มีร่วมกันเป็นวิถีชีวิตและแบบแผนที่คนในสังคมหนึ่งๆยึดถือเป็นแนวปฏิบัติเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาและหล่อหลอมเป็นความเป็นสมาชิกของสังคมหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสังคมหนึ่งนะเป็นจารีตที่มีลักษณะตายตัวเปลี่ยนแปลงได้ยากเนื่องจากได้รับการยอมรับร่วมกันในสังคมเมื่อกี้ครูบอกว่าวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงได้ค่ะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงได้ยากนะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายค่ะคำตอบน่าจะเป็นข้อ5ค่ะอันนี้คำตอบก็ว่าเขาถาม คำถามก็ถามว่าก็เลยกล่าวถึงว่าทำไม่ถูกต้องนะคะคำตอบน่าจะเป็นข้อ5ค่ะเปลี่ยนแปลงยากไม่จริงค่ะเปลี่ยนแปลงง่ายค่ะต่อไปข้อ6ค่ะข้อใดไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องในการผสมผสานวัฒนธรรมสากลให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยข้อ1วัฒนธรรมสากลต้องไม่ขัดแย้งต่อค่านิยมและความเชื่อที่มีอยู่วัฒนธรรมสากลต้องสามารถยึดโยงกับโครงสร้างสังคมที่มีอยู่เดิมได้3วัฒนธรรมสากลต้องอยู่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่มีอยู่เดิมได้ข้อ4วัฒนธรรมสากลต้องก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจากเดิมที่มีอยู่5วัฒนธรรมสากลต้องมีส่วน เกื้อหนุนให้เกิดการพัฒนาทางที่ดีขึ้น จากพื้นฐานที่มีอยู่เดิมไม่ใช่แนวทางก็น่าจะเป็นข้อ5ค่ะน่าจะเป็นข้อ5ค่ะ นะคะต่อไปค่ะการรับวัฒนธรรมสากลมาปรับประยุกต์ให้เข้ากับสังคมไทยต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายประการยกเว้นข้อใดข้อ1วิธีปฏิบัติที่มีอยู่เดิม2สถาบันทางสังคมที่มีอยู่เดิม3โครงสร้างทางสังคมที่มีอยู่เดิมพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่มีอยู่เดิมค่านิยมความเชื่อที่มีอยู่เดิมยกเว้นข้อไหนคะที่ถ้ารับวัฒนธรรมสากลมาเนี่ยนะคะมาปรับนะคะต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆยกเว้นข้อ4ค่ะยกเว้นข้อที่4นะคะ ต่อไปข้อที่8ค่ะกระบวนการใดทำให้วัฒนธรรมเป็นมรดกทางสังคมนะวัฒนธรรมเป็นมรดกทางสังคมคือสืบทอดก็คือ กระบวนการที่ทำให้วัฒนธรรมเป็นมรดกทางสังคมก็คือการขัดเกลาทางสังคมค่ะ มันก็เลยกลายเป็นมรดกคือสอนจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ ต่อไปข้อที่9ค่ะข้อใดคือหน้าที่ของวัฒนธรรมหน้าที่ของวัฒนธรรมนะคะสิ่งที่มนุษย์ต้องเรียนรู้สิ่งที่เป็นมรดกทางสังคมสิ่งที่มนุษย์ใช้ปรับตัวในการดำเนินชีวิตสิ่งประดิษฐ์เพื่อให้มนุษย์ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆแต่ละข้อก็ถูกทั้งนั้นแหละนะคะแต่หน้าที่โดยตรงของวัฒนธรรมเนี่ยนะคะก็คือใช้ปรับตัวในการดำเนินชีวิตค่ะ นะคะคำตอบจะอยู่ข้อที่3ค่ะต่อไปข้อ10ค่ะข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติของลักษณะทางวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงได้มีความเป็นสากลทดแทนสิ่งอื่นได้ถ่ายทอดผู้อื่นรับรู้ได้ ไม่ใช่คุณสมบัติน่าจะความเป็นสากลค่ะ ความเป็นสากลไม่ใช่คุณสมบัติของวัฒนธรรมนะคะต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของปัญหาสังคมค่ะปัญหาสังคมคืออะไรนะคะปัญหาสังคมก็คือปัญหาที่ สิ่งที่ก่อให้เกิด บุคคลในสังคมเนี่ยนะคะเกิดความรู้สึกค่ะนะคะเกิดความรู้สึกคือเป็นภาวะที่คนในสังคมจำนวนมากเนี่ยนะคะ ถือว่ามันเป็นสิ่งผิดปกติค่ะปัญหาสังคมเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งไม่พึงปรารถนานะเป็นการกระทำที่บ่อนทำลายความสงบเรียบร้อยนะคะแล้วคนในสังคมจะรู้สึกเดือดร้อนแล้วก็เรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นปัญหาทางสังคมเนี่ยนะคะจะมีลักษณะคือคนจำนวนมากต้องเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งผิดปกติค่ะอย่างเช่นการจราจรติดขัดคนจำนวนมากเห็นว่าเป็นสิ่งผิดปกตินะคะ บ่อนทำลายความสงบเรียบร้อยแทนที่เราจะไปทำงานสะดวกสบายกลับบ่อนทำลายความสงบเรียบร้อยไปซะทำให้เรา อารมณ์เสียเวลารถติดใช่ไหมคะต่อไปค่ะคนส่วนมากเรียกร้องให้แก้ไขนั่นคือปัญหาสังคมค่ะนะคะคนส่วนมากเรียกร้องให้แก้ไขบอกต้องแก้ไขละปัญหาอย่างนี้นะคะนั่นคือคำว่าปัญหาสังคมค่ะทีนี้เราลองดูคำถามนะคะข้อใดไม่นับเป็นปัญหาสังคมยาเสพติดอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมการหย่าร้างคำตอบที่ไม่นับเป็นปัญหาสังคมคือการหย่าร้างมันไม่ได้กระทบถึงคนส่วนใหญ่กระทบถึงคน 2-3 คนนะคะแต่การหย่าร้างอาจนำไปสู่ปัญหาสังคมอื่นๆอย่างเช่นยาเสพติดอาชญากรรมเกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยการหย่าร้างไม่ถือเป็นปัญหาสังคมค่ะ ต่อไปค่ะปัญหาสังคมไทยข้อใดเป็นพื้นฐานให้เกิดปัญหาสังคมอื่นตามมาความยากจนอาชญากรรมโสเภณีการย้ายถิ่นน่าจะเป็นความยากจนค่ะเพราะจะก่อให้เกิดอาชญากรรมโสเภณีแล้วก็ย้ายถิ่นจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้ค่ะ ต่อไปค่ะข้อใดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบสืบเนื่องกันเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนตั้งครรภ์ก่อนวัยเรียนปัญหาการทำแท้ง ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาขายบริการทางเพศปัญหาหนี้สินติดการพนันติดโรคเพศสัมพันธ์การเกิดอาชญากรรมการเที่ยวกลางคืนติดยาเสพติดการเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังถามว่าส่งผลกระทบต่อเนื่องกันน่าจะเป็นข้อ1ค่ะ ใช่ไหมคะเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนก็ก่อให้เกิดปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยก่อนวัยอันสมควรแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาการทำแท้งนะคะใน EP นี้เราเจอกันเท่านี้นะคะ EP หน้าเราจะกล่าวถึงเรื่องของลักษณะของสังคมวัฒนธรรมไทยแล้วก็แต่ละเขตในภาคต่างๆของประเทศไทยเราเนี่ยมีวัฒนธรรมเด่นๆอะไรบ้างนะคะ วันนี้เจอกันเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ